อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆตลาดน้ำอ่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาอย่าลืมมาอุดหนุนแป้งจี่ตรงนี้นะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก
Weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ตอนนี้นะครับเราก็ทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะทุกคนที่อยู่บนเรือจริง ๆนะครับ วันนี้เราก็มาแต่เช้าเลยตื่นตี 4นะครับมาด้วยรถไฟฟ้านะทุกคนประหยัดน้ำมันมากๆโอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่อุ้มนะครับจะพาทุกคนนะครับไปสัมภาษณ์แม่ค้าที่ขายของอยู่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับขายดีไหมครับ
ก็เป็นบางอาทิตย์นะคะ เป็นบางอาทิตย์เพราะขายแค่เสาร์อาทิตย์ให้ ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติ ทุกๆประเทศอ่ะ ก็อยากให้มาเที่ยวที่ตลาดน้ำกันเยอะๆอะค่ะ
เศรษฐกิจจะได้ดี
เศรษฐกิจก็จะได้ดีขึ้น แม่ค้าก็จะได้ขายของดีขึ้น
ค่ะเข้ามาชิมก่อนได้เลยนะคะพี่
อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆตลาดน้ำอ่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาอย่าลืมมาอุดหนุนแป้งจี่ตรงนี้นะคะ
ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับเป็นตลาดน้ำที่เก่าแก่นับร้อยกว่าปีเลยนะครับของไทยที่มีชื่อเสียงไปไกลถึงต่างประเทศ ก็คือถือได้ว่าเป็นคำขวัญของจังหวัดราชบุรีเลยนะครับทุกคนนะตลาดน้ำดำเนินสะดวกเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับและยังเชื่อมต่อไปถึงจังหวัดสมุทรสาคร และสมุทรสงครามด้วยนะครับทำให้ประชาชนในจังหวัดราชบุรี และจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยและจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยใกล้กันถึงสะดวกมากๆ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจะเริ่มขายตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับถึงบ่ายโมงครับทุกคนก็ถือว่าระยะเวลาไม่นานมากนะครับ สินค้าที่ให้เลือกซื้อจะมีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ของที่ระลึกมากมายเลยนะครับรวมทั้งสินค้าหัตถกรรม ซึ่งเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติมากๆ เมื่อกี้เราก็จะเห็นแบบว่าพวกเสื้อผ้าพวกกระเป๋าอะไรแบบนี้โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับเป็นตลาดน้ำที่มีมนต์ขลังมากๆ เพราะเป็นตลาดน้ำที่เป็นวิถีชีวิตจริงของพ่อค้าแม่ค้ายังคงดำเนินขายของต่างๆ บนเรืออยู่นะครับทุกคนแล้วก็ ถึงแม้บางอย่างจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับ แต่ยังเป็นวิถีชีวิตของย่านนี้น่าไปชมมากๆอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ขอแนะนำพี่ๆทุกคนเลยนะครับ มาเที่ยวได้ตอนนี้ก็ถือได้ว่าการ ขายของการแบบหลังจากโควิดนะครับ เศรษฐกิจก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ร้านค้าอะไรก็เปิดปกติแล้วก็สามารถมาเที่ยวชมได้เลยนะครับ
Weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับพี่อุ้มฝากทุกคนนะครับกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ